ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตี 4ค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ แม่ก็ทำการแพ็คของขวัญปีใหม่ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์น้องเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องพริมทำวุ้นทำอะไรเพื่อเตรียมว่าวันนี้ละกันนะ เพราะว่ามันขึ้นวันใหม่แล้วนี่นะตี 4เนี่ยก็คือจะจัดงานปีใหม่ แล้วก็จะเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องพิมไปในตัวด้วยค่ะ คือว่ามันยากมากที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าพิมเขาก็อยู่ด้วยนะ คืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือจะต้องให้น้องพิมอ่ะเขาหลับก่อน แล้วเราถึงจะได้เอาเค้กซึ่งอีไก่แอบทำอยู่ข้างบนเนี่ยลงมาจากแผนการก็คือว่าเราจะไปกันที่บ้านใหม่ แล้วก็จะมีเพื่อนๆมา แล้วมีพี่สายมีพี่สายอีป้อมอะไรก็ไปกันอย่างเงี้ยไปถ่ายคลิป แล้วก็ถ่ายคลิปปีใหม่กินเลี้ยงอะไรกัน เสร็จแล้วก็จะต้องถึงตอนเซอร์ไพรส์วันเกิด ซึ่งน้องพิมพ์อยากได้เซอร์ไพรส์วันเกิดมาก ปกติวันเกิดน้องพิมพ์อ่ะทุกปีอ่ะก็จะไม่ได้ของขวัญใด ๆ ไม่ได้เซอร์ไพรส์วันเกิด ไม่มีงานวันเกิดใด ๆ ปีที่แล้วเด็ดสุดวันเกิดเขาคือดำน้ำอยู่ใต้หมู่เกาะสุรินทร์แล้วเขาก็บอกว่าแม่หนูก็บอกให้ปลาที่มันว่ายไปว่ายมาบอก happy birthday หนูด้วยเขาบอกอย่างเงี้ย
น่าสงสาร
ปีนี้เขาก็บอกตั้งแต่ก่อนวันเกิดเขาตั้งหลายด้วย
จัดให้
ขอเซอร์ไพรส์แล้วก็อยากได้ของขวัญอะไรบ้างก็ list บอกมานะ
ฮะ
ที่เขาบอกเขาส่งลิงก์มาให้เองด้วยเขาเป็นคนส่งลิงก์มาเองบอกน้องพิมพ์แล้วอย่างนี้มันจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ยังไงในเมื่อหนูส่งลิงก์ก็หนูก็จะไม่รู้ไงว่าแม่ให้อันไหนบ้างเพราะหนูส่งมาเต็มเลยแม่ก็เลือกสิหนูก็จะลุ้นไงว่าเอ๊ะแม่จะให้สร้อยหรือจะให้รองเท้าหรือจะให้เสื้อกี่ตัวหรือจะให้หมวกอย่างเงี้ยพอถึงเวลาอีไก่ก็จะโทรมาว่า มาแล้วนะแล้วจังหวะนั้นแม่ส่งสัญญาณปาก็จะแกล้งพาน้องพิมพ์อ่ะไปตรงข้างบนไปตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแม่เอาเค้กเข้ามาปักเทียนจุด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 อย่างเงี้ยแล้วก็จะส่งสัญญาณป้าว่าลงมาได้พอลงมาเราก็จะ happy birthday to you นี้เซอร์ไพรส์แล้วเราก็จะให้ของขวัญก็หวังว่าแผนจะไม่แตกหวังว่าแผนจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็หวังว่าน้องพิมจะชอบเซอร์ไพรส์นี้เพราะว่าเค้กก็เป็นเค้ก BTS นะคะดูซิว่าเขาจะชอบหรือเปล่า
ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแกล้งพี่สายกัน เราจะเล่าแผนให้ตาก่อนนะคะ
อืม
เรามีแผนจะแกล้งพี่สายกัน ก็คือพอพี่สายจัดมินิคอนใช่ไหม เราถือแป้งกันไปคนละกระปุก แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าพี่สายมีไดไอซ์ด้วยนะคะ มีเอฟเฟกต์ควันค่ะ แล้วเราก็พูใส่พี่สายเลย
ได้
แบบอย่างเงี้ยบีบฟูฟูหรือไม่ก็เทใส่มือแล้ววู้อย่างเงี้ย
โอเค
อันนี้ได้แค่ one shot หรือเปล่า
อืม
ได้แค่ one shot แบบเอาแกล้งอะแกล้งโอเค
อ่ะนั้นเตรียมแป้งมาเตรียมแป้งมา
ทีนี้เราหยิบแบบอย่าให้เขาเห็นนะ อย่าให้เขาเห็นครับ เอากระปุกเล็กเปลือง โอเคไปกัน
โกรธนะ
คือต้อง
มามามา
จัดมินิคอนแล้ว
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง มานี่เลยมานี่เลย
Birthday
มายืนตรงนี้
เฮ้ยแม่
เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you
Happy birthday to me. Happy birthday dear. Happy birthday to you.
Happy birthday ถ่ายรูปหน่อยยืนตรงกลางสิลูกหนูหนีบเค้กตลอดเลยแม่ถ่ายไม่ได้ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยมองไม่เห็นหนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว เร็วเร็วตื่นเต้น
โอ้ย <laughs> นี่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เซอร์ไพรส์คือเทียนมันไปโดนลูกโป่ง แต่ว่าเหมือนเซอร์ไพรส์เลยพุ่งเลยอ่ะ
โอ้ยแตกเต็ม
ชอบไหม
อันนี้ยังจริงก็อยู่
นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เด็กจิ๋วขึ้นไปทำอะไรอยู่ฮะ
ฮะวางแผนแกล้งพี่ตาย
<laughs>
อันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดสุขสันต์วันเกิดค่ะ
รู้ไหมรู้ไหม
เดี๋ยวคือเมื่อกี้ที่ปาเรียกหนูขึ้นไปคุยแล้วบอกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนี่คือจะให้เขาเตรียมเค้กกันเหรอคะ
เออนี่ก็จะลงอย่างเดียวเลยอะนี่ก็จะลงอย่างเดียวเลยแล้วหนูจะแกล้งอะไรพี่ตายเนี่ยบอกสิ
ฮะ
จะแกล้งอะไรพี่ตาย
เอาแป้งเท
จะแกล้งใส่พี่ตาย
ถ่ายภาษาความ Happy Birthday to you ถ่ายรูป
เอ อ จริงๆคือแผนเซอร์ไพรส์วันเกิ
เย้
ด มาดูเค้กก่อนมาดูเค้กก่อนเค้กอะไรแคโม
นี่เค้กเป็น
present สิคะ
BTS คนไหนวี
ฮะคนนี้ค่ะ
คนไหน อ๋อคนไหน
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะบอกชื่อทุกคนเลยไปมาถ้าผิดอดได้มาเลย
แล้ว บอกแล้วอันนี้แม่รู้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อันนี้จงกูอันนี้วีแป๊บนึงนะขอดูหน่อยก่อนอันนี้โอ๊ย
JK แม่รู้ดูชื่อมาแล้ว
ไม่รู้ อันนี้ เจโฮ อันนี้มองไม่เห็นหน้าไม่แน่ใจอันนี้จิน
เออ
อันนี้จิมินหรือเปล่าอันนี้
นักเบียร์รู้นักเบียร์รู้
เครียด อันนี้ อ่ะหนูไม่รู้
RM ถูกแล้ว
อ้าวโถ่เอ้ย
เขาพูด R แล้ว RM
ไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็
ตัวสุดท้ายเหลือใครเหลือใคร
ใครนะใครนะชูก้า
อย่าบอกนะว่านักเบียร์นี่
นาเบียร์นี่ก็เป็นอาร์มี่เหมือนกัน Happy birthday
Yo
โอเคถ่ายรูปทีหนึ่งโอ้โห
เย้
ถ่ายรูปทีหนึ่งรวมกัน
ไปเมื่อกี้
นานามาถ่ายกับพี่พิมพ์หน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นิตาไอ้นัชชามาถ่ายรูปกับพี่พิมพ์เร็วมา อ่ะไปยืนหนึ่งสองสาม นอกจากเค้กนะเรามีพิซซ่า
เย้ มีพิซซ่า
1 เม
ใครคะ
ตร
พิซซ่า 1 เมตร
พิซซ่า 1 เมตรนี่ไงเนี่ยเป็นพิซซ่าอ่ะนักเบียร์ช่วยแกะเลยค่ะ
1 2 3
2 3
โอ้
โอ้ เฮ้ยมีตั้งหลายหน้า
ชีสเปปเปอโรนีมีหลายหน้ามากนะคะลองอันนี้นี่คือต้องสั่งล่วงหน้า3
เฮ้ย
ชั่วโมงนะ
เฮ้ยนี่ตามีของขวัญวันเกิดให้หนูด้วย
มันคืออะไรคะ
เดี๋ยวแกะดูก่อนนะคะ เฮ้ยดีใจดีใจ
อากาศกินได้
เฮ้ยแล้วนิตารู้ได้ไงว่าจะมีวันเกิดเขา
เมื่อกี้เห็นนาดาเลียปาก จริงเหรอ
ก็เตรียมกันมาจริงเหรอเฮ้ยอันนี้เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม
นานาอยากอะไรเอ่ย อะไรคะ สติกเกอร์ขอบคุณนะคะ
น่ารักน่ารัก ขอบคุณจ้ อยากได้อยากได้
นี่อ่ะนี่แม่กับป๊าก็มีปีนี้
พอดีเลย กด1 ล้านแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะ
ครั้งแรกในรอบ12 ปี
สีกล่องถูกใจไหม
ถูกใจมากสีม่วง
กล่องแบบนี้
อันนี้เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นเข้าไป
เฮ้ยไม่เอาถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเป็นจิ้งจกกระโดดมาไม่เอา
ไม่แม่จะทำอย่างนั้นทำไมแม่จะทำอย่างนั้นทำไม
แกะเลยอะ
หวังว่าจะไม่มี
ว่าตื่นเต้น
แกะดีๆไม่ใช่มันจะไม่ออกลูก
แมลงกัด
มันเหนียวมันเหนียวเอามันไม่ใช่กระดาษมันเป็นแบบเนื้ออีกเนื้อหนึ่ง
มันเหนียวมันแกะตรงนี้แกะตรงนี้ มันเป็นเหมือนพลาสติก
เนื้อมันแบบว่าอุ้ยอะไรอ่ะ
ที่ตรวจโควิด
ที่ตรวจ
แม่ซื้อน้ำหนักไม่ใช่
ต้องใช้ตลอดปีไงลูก
อ่ะเปิดดูเปิดดูเลย
ใช่หรอก
เปิดดูเลย
ตื่นเต้น โอ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย
เฮ้ยหมวกหมวก
เดี๋ยว หมว
เฮ้ย
กที่ไปซื้อด้วยกันวันก่อนไง
หมวก หมวกแล้วอะไรอ่ะ
แล้วนี้อะไร
เล็บปลอม ที่ติดเล็บ
เป็นรูปอะไร
BTS
ขอดูหน่อยสิคะ
นี่ที่ติดเล็บเป็นรูป BTS
เพ้นเป็นรูป BTS มี V
เฮ้ย
มี JK จองกุกแล้วก็ทำเป็นโลโก้ BTS
เฮ้ยสุดยอด
อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไม่กล้าเปิดแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย สร้อยเป็นสร้อย BTS
ไฟ BTS My Universe ที่เขาอยากได้
มันเป็น My Universe อ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยว ไปไหนจะไปไหน
อ่ะ นักเบียร์รู้จักฮะ
แล้วเบียร์ชอบนะ
แล้วพี่ดีใจ
นี่ สีสวยมากอ่ะแล้วเขาอ้อมมาทำไมอ่ะจะมาหาเหรอ
อ๋อ
อ๋ออ่ะก่อน
ขอดูหน่อยโอ้
เกิด
ย
นี่เขาไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดมาก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เคยอ่ะดูนี่อะไร
ไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดจากป้าแม่
แกะ
เพราะอะไรคะ
แกะให้หน่อย
เพราะว่าวันเกิด
เพราะว่า
มือได้มาเยอะแล้ววันเกิดไม่ต้องให้แล้วไปให้คนอื่นบ้าง
เย้
จะยืด
เสื้อยืด
You are my universe
เย้
ใครไปดูคอนเสิร์ตกันนะ
ใครไปดูคอนนัดกันนะเบียร์ละ ชอบไหมใส่ได้ไหมจริงๆจะซื้อให้หลายตัวแต่มันแพงเอาไปตัวเดียวพอ
ใส่ได้ อ้าว
อันนี้เป็นของคือที่ไหนคือคนที่
อันนี้จริงเหรอคะ ใช่มันเป็น
มันเป็นเว็บ
ออเดอร์เข้ามา
My Universe ไง
เอาตุ๊กตาออกก่อนไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
อืม
แต่เบียร์อยากรู้มากเลยว่าใครเป็นใครเขาไหนเขาบอก
เลอะเทอะกันไปใหญ่ เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวถ้าอยากรู้นะคะให้ไปดูคลิปเด็กจิ๋วตอน
อันนี้บีกับจองกุกแน่นอน เว้ย
อ๋อ
ที่ป้าทำเพราะว่ามีการเปิดโพยแล้วเทียบตัวกันแล้ว
เบียร์ดูว่าเขาหนูคิดว่ามันเป็น
ที่ตอนเย็นเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหมคะที่แม่บอกว่าให้หนูไปนอนเลยไม่ต้องไปช่วยถ่ายคลิปก็คือแม่ทำนี่เอง
เออใช่
ใช่ทำถึงตีสี่อ่ะ
โอ้ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าน้ำตาลปั้นหนูกะจะกัดหัวเอ้ยอย่านะ
รู้แต่อันเนี้ยเอง เดี๋ยวเราฟังพี่ชายก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัด
พี่สายพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ยก
ฟังพี่สายหน่อยปรบมือ
อ่ะปรบมือ
ดีใจ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
กัน
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ใคร
เออเป็นไงพอไหมคะ
สุดยอดค่ะ
นัชชาเป็นไงพี่สายร้องเพลงพอไหมคะ
ไม่
แต่เอาไม่ ไม่พี่สาย ไม่พอ
แต่ช่างเถอะ
อ่ะนานาพี่สายร้องเพลงพอไหมคะ
นานาพี่สายร้องพอไหม
นะ พี่สาย
เด็กบอกไม่พออ่ะ
เอาอ๋อที่เตรียมกันว่าจะแกล้งใช่ไหม
อ๋อที่เตรียมว่าจะแกล้งบอกพี่สายว่า
ตอนแรกแกล้งจะโฮโฮโฮเออ
เออใช่เด็กจิ๋ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองนานาแกล้งพี่ทรายเหรอ
อ่า
ดูหน้าน้องนี่ น้องหน้านิ่งแบบเมื่อกี้เขายืนงงแบบ อย่างเงี้ย
จำได้ไหม จำได้นี่เลยก็ใจ
จำไม่ได้ อุ้ยเขาเขียนว่า Happy Birthday
ถูกใจไม่ได้เด็กจิ๋วอยาก
ถูกใจ
ใจมาก
ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนี้หรือเปล่า
ไหม
ใช่ตอนแรกป้าบอกหนูว่าวันนี้ไม่จัดวันเกิดไม่จัดวันเกิด
ชอบไหมชอบไหม
นี่
คง
ลองทุกรอบเลยอ่ะ เออใช่ หั่นเค้กแจกจ่ายแล้วนะคะ หั่นเป็นชั้นๆได้ไหมคะ หั่นแบบ
เอาชั้นล่างก่อนดีกว่าหาชั้นล่างก่อน
ใช่ค่ะ
หาใครก่อนนิตาก่อนไหมลูกอ่ะไป
นิตาก่อนไม่เป็นไรหนูคนสุดท้าย
นานาเอาไหมลูกเอาเค้กไหมคะ
ให้นิตาก่อนเพื่อนไม่เอา
เอานาตา นานาเอานี่ไงนานาเอา
เรากินคนสุดท้ายหนูกินนิดเดียวเอง ซ่อมนี้ยังไม่เลยเอามาช่วยหน่อยได้ไหมคะ ว้ายว้ายขอโทษนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ใครดี
ให้นานาก่อน
นานาเลยจ้ะ ทุกคนคะ เมื่อคืนเด็กจิ๋วก็ว่ามันแปลกๆก็คือเขาถ่ายป้ากับแม่ถ่ายคลิปทำของกันหนูก็งงว่าเอ๊ะทำของอะไรเอ๊ะทำไมให้หนูไปรีบไปนอนก่อนทำไมไม่ให้หนูช่วยถ่ายปรากฏเซอร์ไพรส์วันเกิดเอง
นี่อุตส่าห์สั่งแม่ก็สั่งของขวัญมาให้ล่วงหน้าตั้งนานแล้วเก็บไว้
จริงเหรอคะ
แล้วสั่งพวกตุ๊กตามาให้มั้ย
แม่บอกว่าถ้าเกิดว่าหนูเป็นเด็กดีแม่ถึงจะให้
ดีไหมล่ะคะ
ดีค่ะ
<laughs>
อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของพี่สาแม่ป้า นี่แม่เขารู้ใจหนูมากแม่เขาสั่งแบบที่มันมีแบบว่าเขียนว่าวีกับจองกุกอะค่ะ
แล้วรู้ไหมแคมูลสั่งจากไหนคะ
สั่งจากว่าร้านเพื่อนพี่สายค่ะ
<laughs>
หนูรู้ค่ะสรุปคือปาร์ตี้ New Year นี่คือหลอกหมดเลยเหรอคะ
หลอกอะไร
ว่าปาร์ตี้ New Year จริงๆเป็นจัดวันเกิด
ก็ New Year ด้วยวันเกิดด้วย
ก็ รวมกันรวมกัน
คุณนะ
ชอบไหม
ชอบมาก
นี่เขาบ่นมานานว่าไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดเลย
บ่นทุกปี ในที่สุดก็ได้สักทีว้าวรู้สึกดีใจมาก